สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับตัวอย่างที่ 67 นะครับ Advanced Trading Robot Number 10 นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ Advanced Trading Robot มาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเรามีpattern การสร้าง EA ดังนี้นะครับ 1. เราจะสร้างกลยุทธ์การเปิดไม้แรกที่มีประสิทธิภาพใช่ไหมครับ หากทิศทางของราคาหลังจากเปิดไม้ buy หลังจากเปิดไม้ sell ไปในทิศทางที่เราพึงประสงค์นะครับ เปิด buy วิ่งขึ้น เปิด sell ราคาไหลลง เราก็จะใช้กลยุทธ์ follow trend ในการทำกำไรต่อไปนะครับ และหากทิศทางของราคาไปในทิศทางตรงกันข้าม เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลง เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้น เราก็จะใช้กลยุทธ์ในการแก้ไม้ โดยที่เรียกว่าโหมด reverse trend นั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เรามาดูกลยุทธ์การเปิดไม้แรกนะครับ เราจะใช้ BollingerBand และ Candlestick Pattern ในการหาจุดเข้านะครับ การเปิดไม้ buy จุดเข้าการเปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราใช้ BollingerBand ค่ามาตรฐานนี่แหละครับ มาควบคุมนะครับ และถ้ามีแท่งเทียนนะครับ ขาลงต่อเนื่องกัน 3 แท่ง อยู่เหนือเส้น middle line ก็คือเส้นกลางนะครับ เราก็จะทำการเปิดไม้ sell แต่ถ้ามีแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เป็นแท่งเทียน bull candle ขาขึ้น 3 แท่งนะครับ ต่อเนื่องกันด้วยนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ โดยที่แท่งเทียนขาขึ้น 3 แท่งนั้น จะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น middle line นะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้น middle line นะครับ แท่งเทียนขาขึ้น 3 แท่ง เราก็จะทำการเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ เป็นหลักการที่ง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะ EA ตัวนี้ได้ทำการ backtest ย้อนหลัง 5 ปีแล้วนะครับ พบว่านะครับสามารถ run ยาวๆได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า EA ตัวนี้เราจะเขียนกันอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับ มาดู constant กันก่อนนะครับ constant ของ EA มีด้วยกัน 8 ค่านะครับ EA name เก็บชื่อของ EA lot เท่ากับ 0.1 minimum body pip เท่ากับ 3 grid distance เท่ากับ 15 close pip เท่ากับ 10 trailing stop เท่ากับ 10 trailing step เท่ากับ 3 lot plus เท่ากับ 0 ในกรณีต้องการเพิ่มค่า lot plus นะครับ สามารถไปทำได้ใน MetaTrader นะครับ ส่วน variable นะครับ มีด้วยกัน 10 ค่านะครับ grid distance คูณ 2 mode follow trend โหมด Reverse Trend Lot BS ค่าเริ่มต้นคือ 0 นะครับ Follow Trend และ Reverse Trend เป็นข้อความประเภท string ค่าเริ่มต้นคือ off นะครับ Count B Count S Profit B Profit S ค่าเริ่มต้นคือ 0 ตั้งค่าเสร็จแล้วกดอัปเดตไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาค่าเหล่านี้ไปใช้งานกันอย่างไรนะครับ Area ที่ 1 นะครับ Area ของการเปิดออเดอร์แรกนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการใช้บล็อก No Trade No Trade Buy Sell นะครับ Filter by Type Either Buy or Sell ถ้าไม่มีการเปิดไม้ buy ไม่มีการเปิดไม้ sell อยู่ในขณะนั้น จะพิจารณาเงื่อนไขในการเปิดไม้ buy ดังนี้นะครับ Bull Candle ID 1 Bull Candle ID 2 Bull Candle ID 3 เอาบล็อก Bull Candle นะครับจาก Various Signal มาใช้งาน 3 บล็อกนะครับ Bull Candle ID 1 นะครับ เราตั้งค่าเป็น Candle ID 1 Minimum Body Pip ใส่ค่าคงที่เท่ากับ 3 ลงไปนะครับ ซึ่งเราตั้งเป็น Minimum Body Pip ใช่ไหมครับ Bull Candle ID 2 Candle ID ใส่ 2 Minimum Body Size คือ 3 นะครับ Bull Candle ID 3 Minimum Body Size 3 pip เช่นเดียวกันนะครับ และนำบล็อก Condition มาทำการสร้างเงื่อนไข Candle Close Candle ID 1 ราคาปิดของ Candle ID 1 นะครับ จะต้องอยู่ต่ำกว่า BollingerBand เส้น Middle Line นะครับ ก็คือเส้นกลางนั่นเองใช่ไหมครับ จุดที่พิจารณาคือ Candle ID 1 นะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ถ้ามีแท่งเทียนขาขึ้น 3 แท่งเทียนต่อเนื่องกันนะครับ และราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น Middle Line ของ BollingerBand ก็จะทำการเปิดไม้ buy นะครับ โดยจะทำการเปิดไม้ buy ขนาด 0.1 ล็อต no stop loss no take profit นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้ามีแท่งเทียนขาลงนะครับ ที่เราเรียกว่า bear candle 3 แท่งเทียนต่อเนื่องกัน อยู่สูงกว่านะครับ BollingerBand เส้น middle line นะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ การตั้งค่าก็ใช้บล็อก bear candle มา 3 บล็อกนะครับ ID 1 minimum body size 3 pip Bear candle ID 2 minimum body size 3 pip ใส่ค่าคงที่ไปนะครับ Bear candle ID 3 minimum body size 3 pip เช่นเดียวกันนะครับ ในบล็อกของ condition นะครับ candle close candle ID 1 อยู่สูงกว่าเห็นไหมครับ BollingerBand นะครับ เส้น middle line นะครับ จุดพิจารณาคือ candle ID 1 นะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วกดอัปเดตไป เงื่อนไขเป็นจริง เปิดไม้ sell ครับ Sell now ขนาด 0.1 ล็อตแบบ Fixed Volume no stop loss no take profit นะครับ ก่อนทำการเปิดไม้นะครับ เอา once per bar มากองด้วยป้องกันการเปิดไม้แบบ double นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดการใช้งานโหมด follow trend โหมด reverse trend และเก็บค่าตัวแปร lot bs นะครับ วิธีการก็คือนำบล็อก modify variable มานะครับ modify variable มาเชื่อมต่อนะครับ เก็บค่า lot BS ด้วยค่า 0.1 นะครับ ซึ่งเป็นขนาดของการเปิดไม้แรก เก็บค่า 1 นะครับ ให้กับโหมด follow trend นะครับ โหมด follow trend ค่า default คือ 0 นะครับ พอเปิดไม้แรกไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ค่า 1 เข้าไปนะครับ เช่นเดียวกันครับ โหมด reverse trend ค่า default คือ 0 เมื่อเปิดไม้แรกไปแล้ว เราก็จะใส่ค่า 1 เข้าไปนะครับ หลังจากที่โหมด follow trend นะครับ มีค่าเป็น 1 โหมด reverse trend มีค่าเป็น 1 นะครับบล็อก condition 2บล็อกนี้ก็จะมีเงื่อนไขเป็นจริงใช่ไหมครับ output สีส้มทำงาน ก็จะทำงานนะครับ ทั้ง 2 area พร้อมๆกันเลยนะครับ ในบล็อก condition เห็นไหมครับ เราตั้งเงื่อนไขว่าโหมด follow trend เท่ากับ 1 ค่า default โหมด follow trend คือ 0 0 เข้ากับ 1 เป็นเท็จใช่ไหมครับ area นี้ก็ไม่ทำงาน หลังจากเปิดไม้แรกนะครับโหมด follow trend มีค่าเท่ากับ 1 1 เท่ากับ 1 เป็นจริงนะครับโหมด follow trend ก็จะทำงานนะครับ มาดูกันนะครับ สมมุติว่าไม้แรกนะครับ เปิดเป็นไม้ buy นะครับ โหมด follow trend ทำงานยังไงนะครับ if trade buy ครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy ก็จะดึงนะครับข้อมูลของการเปิดไม้ buy ก่อนหน้ามาพิจารณาโดยการใช้บล็อก for each trade เรียงข้อมูลแบบนี้นะครับ loop direction newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 filter by type ฝั่ง buy เราก็กรองเฉพาะ buy นะครับ เมื่อส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ไม้แรกมาพิจารณาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการตรวจเช็คดังต่อไปนี้นะครับ ใช้บล็อก condition มานะครับ candle close candle ID 0 คือราคาปัจจุบัน สูงกว่า in loop open price ไหมนะครับ in loop คือข้อมูลที่ถูกส่งมาจาก for each trade ใช่ไหมครับ ราคาปัจจุบันมีค่าสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าสูงกว่าแสดงว่ามันอยู่ในโหมด follow trend ใช่ไหมครับก็จะทำการเปิดไม้ต่อไปแบบระบบ grid นะครับ การสร้างระบบ grid หรือระยะ grid ขึ้นมาโดยการใช้บล็อก grid distance นะครับ โดยการใช้บล็อก formula กับบล็อก no trade nearby นะครับบล็อก formula นะครับจะสร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 มีค่าเท่ากับ grid distance คูณด้วย 2 เห็นไหมครับ และนำค่า grid distance คูณ 2 ไปใส่ใน no trade nearby ช่อง range of นะครับ range mode เป็น pip range position เป็น around the price filter by type กรองเฉพาะฝั่ง buy นะครับ กรองเฉพาะ buy นะครับ เพราะอยู่ในฝั่ง buy ใช่ไหมครับ ถ้าเปิดไม้ buy ไปแล้วราคาวิ่งขึ้นเกินระยะ grid ก็คือ 15 pip ใช่ไหมครับ ถ้าเกิน 15 pip นะครับ หรือเท่ากับ 15 pip ก็จะทำการเปิดไม้ต่อไปนะครับ ด้วยขนาด Fix Volume 0.1 Lot No Stop Loss No Take Profit นะครับ เอา once per bar มากรองด้วยนะครับ ก่อนเปิดไม้ เช่นเดียวกันครับ ถ้าไม้แรกเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ก็จะทำงาน ถ้ามีการเปิดไม้ sell no trade นะครับ ตัว for each trade นะครับ ก็จะดึงข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้านะครับ newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 นะครับ ดึงข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้ามาพิจารณานำมาเชื่อมต่อกับบล็อก condition เพื่อทำการตรวจเช็คนะครับ candle close candle ID 0 ราคาปัจจุบัน ต่ำกว่า in loop open price ไหมนะครับ ราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าต่ำกว่าแสดงว่า อยู่ในโหมด follow trend ใช่ไหมครับ เราก็จะสร้างระยะ grid ขึ้นมา โดยการใช้บล็อก formula สร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 มีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ grid distance นะครับ grid distance ในที่นี้ก็คือ 15 pip ใช่ไหมครับ 15 pip นะครับนำไปใส่ใน no trade nearby นะครับ grid distance คูณ 2 ก็มีค่าเท่ากับ 30 นะครับ Range position เป็น around the price มันก็จะแบ่งข้างบน 15 ข้างล่าง 15 เพื่อใช้ในการตรวจเช็คนะครับ Range mode เป็น pip filter by type เลือก sell นะครับ เพราะอยู่ในการพิจารณาฝั่งเปิดไม้ sell นะครับ และถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทั้งหมดนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ sell ขนาด Fixed Volume 0.1 lot no stop loss no take profit นะครับ ก่อนทำการเปิดไม้ sell ก็ใช้ once per bar มากรองนะครับ เมื่อโหมด follow trend เปิดไม้ปุ๊บนะครับ เราก็ต้องทำการปิดการทำงานของโหมด reverse trend ทันทีใช่ไหมครับ โดยการใช้ block modify variable ใส่ค่า 0 ให้กับตัวแปรโหมด reverse trend และใส่ค่า on ให้กับตัวแปร follow trend เพื่อนะครับค่าที่อยู่บนชาร์ตนะครับจะเปลี่ยนจากสถานะ off เป็น on ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้โหมด follow trend ทำงานเปิดไม้อยู่นะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนโหมด reverse trend นะครับให้มีค่าเป็น0นะครับ block condition นี้ก็จะเป็นเท็จใช่ไหมครับ area นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ กลับมาดูนะครับ ถ้า area นี้เปิดไม้แรกนะครับ โหมด follow trend เปิดไม้ที่ 2 นะครับ เงื่อนไขนะครับ ตัวเช็ค trade count นะครับ trade count มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 ก็จะเป็นจริงนะครับ เพราะตอนนี้เป็นการเปิด ไม้ที่ 2 ใช่ไหมครับ ครบ 2 ไม้แล้วนะครับเขาเท่ากับ 2 นะครับ ก็จะทำการ trailing stop นะครับ โดยการใช้บล็อก trailing stop แบบ group of trade นะครับ เราจะทำการ trailing stop ที่ 10 trailing stop ที่ 10 pip นะครับ ที่ 10 pip และ trailing step นะครับ เราตั้งเป็น 3 pip นะครับ ขยับตามทีละ 3 pip นะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่เปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ ทิศทางของราคาไปในทางตรงกันข้ามนะครับ เช่น เปิดไม้แรกเป็นไม้ buy นะครับ โหมด reverse trend ทำงานใช่ไหมครับ if trade buy ทำงานใช่ไหมครับ เพราะมีการเปิดไม้ buy ต่อมานะครับ for each trade จะดึงการเปิดไม้ buy ก่อนหน้ามาพิจารณานะครับ และนำมาตรวจเช็คในบล็อก condition นะครับ candle close candle ID 0 ต่ำกว่า in loop open price ไหมนะครับ ถ้าต่ำกว่าแสดงว่า ราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้านะครับ แสดงว่าราคาไปในทิศทางที่เราไม่พึงประสงค์ใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้แก้นะครับ เราก็จะสร้างระบบ grid ขึ้นมานะครับ ระบบ grid ก็คือใช้บล็อก formula นะครับ สร้างตัวแปร grid distance คูณ2นะครับ มีค่าเท่ากับ grid distance คูณด้วย2นะครับ ในที่นี้ grid distance 15 grid distance คูณ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 pip นะครับนำไปใส่ใน no trade nearby นะครับ ช่อง range off นะครับ range mode เป็น pip range position คือ around the price filter by type เลือก buy เพราะตอนนี้อยู่ในฝั่งการพิจารณาเปิดไม้แก้ไม้ buy นะครับ มี trick เล็กน้อยที่จะแนะนำผู้เรียนนะครับ ระยะ grid นะครับในโหมด reverse trend นะครับ ควรจะมีค่ามากกว่าโหมด follow trend นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะในโหมด reverse trend เนี่ยมันเป็นการแก้ไม้ใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไม้บ่อยนะครับ ต่อมานะครับ ในการแก้ไม้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ระยะ grid เท่านั้นนะครับ ผู้เรียนจะต้องหาจุดที่มีการกลับตัวด้วยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ จุดที่มีการกลับตัวเนี่ย ผมก็จะยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ เช่น Bear Candle ID 2 นะครับ เป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ Candle ID 2 Minimum Body Size 2 pip Bull Candle ID 1 นะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ Minimum Body Size 2 pip นะครับ มีแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ และ ID 1 มันก็เด้งขึ้นไปใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ามันจะเกิดการกลับตัวมีนัยยะใช่ไหมครับ ก็จะทำการเปิดไม้แก้นะครับ ก่อนเปิดไม้แก้เราเอาบล็อก formula มานะครับ เผื่อว่าผู้เรียนต้องการจะมีการเปิดไม้แก้แบบ lot plus ใช่ไหมครับ formula ก็จะตั้งสมการดังนี้นะครับ lot bs บวก lot plus เก็บไว้ในตัวแปร lot bs lot bs ก็คือตัวแปรที่เก็บขนาดของการเปิดไม้แรกใช่ไหมครับ ถ้าโหมด reverse trend กำลังจะเปิดไม้ที่ 2 ใช่ไหมครับ lot bs ก็จะมีค่าเป็น 0.1 บวกกับ 0.05 ใช่ไหมครับ พอดีค่าเริ่มต้นเนี่ยผมให้มีค่าเป็น0นะครับ ถ้าผู้เรียนไปเปลี่ยนเป็น 0.05 นะครับ มันก็จะกลายเป็นบวก 0.05 lot bs ในไม้ที่ 2 ก็จะกลายเป็น 0.15 แต่ค่าเริ่มต้นผมให้เป็น 0 นะครับ lot bs ก็จะกลายเป็น 0.1 บวก 0 เก็บเข้าไปในตัวแปร lot bs การเปิดไม้ buy นะครับ ไม้แก้ lot bs ก็จะกลายเป็นแบบ 0.1 เท่ากันทุกครั้งนะครับ ยกเว้นผู้เรียนไปเปลี่ยน lot plus นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเปิดไม้แรกเป็นไม้ sell นะครับ โหมด reverse trend ก็จะทำงานนะครับ ผ่านบล็อก if trade sell ถ้ามีการเปิดไม้ sell for each trade นะครับ เรียง newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 ก็คือ เอาข้อมูลการเปิดไม้ sell ก่อนหน้ามาพิจารณาใช่ไหมครับ พิจารณาอะไรนะครับ ในบล็อก condition candle close candle ID 0 มากกว่า in loop open price ราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้า แสดงว่าเปิดไม้ sell ไปแล้ว ราคาสูงขึ้น มันไปในทิศทางที่เราไม่พึงประสงค์ใช่ไหมครับ เราจะเปิดไม้แก้นะครับ สร้างระบบ grid โดยใช้ formula นะครับบล็อก formula สร้าง grid distance คูณ 2 จากสมการ grid distance คูณด้วย 2 นำ grid distance คูณ 2 ไปใส่ในบล็อก no trade nearby ช่อง range off นะครับ อย่าลืมนะครับ พิจารณาเปิดไม้แก้ไม้ sell filter by type จะต้องเลือก sell เท่านั้นนะครับ และเราจะเปิดไม้แก้เมื่อมีจุดกลับตัวใช่ไหมครับ จุดกลับตัวในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเอา Bull Candle ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงเห็นไหมครับ มี minimum body size 2 pip เท่านั้นพอนะครับ และถ้ามันเกิดการกลับตัวนะครับ ในฝั่งขาลงก็จะทำการเปิดไม้ sell แบบ lot plus นะครับ ถ้าใน formula นะครับ lot plus มีค่าเท่ากับ0นะครับ การเปิดไม้ sell ในไม้แก้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.1 เท่ากันทุกครั้งนั่นเองนะครับ no stop loss no take profit นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเปิดไม้ไปแล้วนะครับ โหมด reverse trend เปิดไม้ไปแล้วนะครับ ก็จะต้องไปทำการปิดการทำงานของโหมด follow trend โดยการใส่ค่า0ให้โหมด follow trend นะครับ เพื่อให้เงื่อนไขของโหมด follow trend เป็นเท็จใช่ไหมครับ ก็จะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองนะครับ และแสดงสถานะบนชาร์ตว่าตอนนี้โหมด reverse trend ทำงานใช่ไหมครับ reverse trend ก็จะเปลี่ยนสถานะจากค่า default off เป็น on นั่นเองนะครับ และเราจะทำการปิดบล็อกหมายเลข 32 นะครับ ตัว trailing stop ไม่ให้ทำงานนั่นเอง เพราะในโหมด reverse trend เราจะไม่ให้มีการ trailing stop นะครับ และมาดูนะครับโหมด reverse trend เราจะปิดออเดอร์กันอย่างไรนะครับ เราจะใช้บล็อก check trade เขานะครับ ถ้าเขานะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 นะครับ เมื่อโหมด reverse trend เปิดไม้ที่ 2 ปุ๊บใช่ไหมครับ เงื่อนไขก็จะเป็นจริงนะครับ มันก็จะเริ่มทำการเช็คผลกำไรตั้งแต่ไม้ที่ 2 นะครับ ว่าตอนนี้ ผลกำไรจากการเปิดไม้ buy ผลกำไรจากการเปิดไม้ sell รวมกันนะครับ มีค่ามากกว่านะครับ greater than กำไรก็คือ close pip ก็คือ 10 pip หรือยังนะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า 10 pip แล้วก็จะทำการปิดออเดอร์แบบรวบไม้นะครับ ใช้บล็อก close trade นะครับ filter by type either buy or sell ก็จะปิดทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากปิดออเดอร์แล้วนะครับ เราก็จะทำการ turn on บล็อกหมายเลข 32 บล็อก trailing stop ให้กลับมาพร้อมใช้งานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับบล็อก turn off บล็อก turn on นำมาจาก controlling block นะครับ turn off turn on เป็นบล็อกที่ค่อนข้างสะดวกในการใช้งานนะครับ และต่อมานะครับ เราต้องการแสดงค่าอะไรบนชาร์ตบ้างนะครับ เราจะใช้ bucket of trade นะครับ bucket of trade ฝั่ง buy เราจะสร้างตะกร้า ID สีเขียว เก็บข้อมูลของฝั่ง buy เห็นไหมครับ filter by type เลือก buy bucket of trade ฝั่ง sell เนี่ยเราจะสร้างเป็นตะกร้า ID สีแดง bucket ID สีแดง filter by type เลือก sell นะครับ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลของฝั่ง sell นะครับ ส่วนเราต้องการข้อมูลอะไรของฝั่ง buy มาเก็บไว้ใช้บล็อก modify variable นะครับ modify variable มาเชื่อมต่อกับ bucket of trade ตะกร้า ID สีเขียว เราก็จะเลือกนะครับ แหล่งของข้อมูลที่เราต้องการก็คือ bucket of trade จากตะกร้า ID สีเขียว คุณลักษณะของข้อมูลที่ต้องการจะ ดึงมาเก็บนะครับ เราเลือกเขาเขาก็คือจำนวนของการเปิดไม้ buy นั่นเอง เก็บไว้ในตัวแปรเขา B นะครับ ถ้าเราดึงนะครับ profit ก็คือกำไรจากการเปิดไม้ buy เก็บไว้ในตัวแปร profit B นะครับ เช่นเดียวกันครับ เอา modify variable มาเชื่อมต่อกับ bucket of trade ตะกร้า ID สีแดง ดึงข้อมูลเขานะครับ ก็คือจำนวนการเปิดไม้ sell ไว้ในตัวแปรเขา S ดึงข้อมูล profit กำไรจากการเปิดไม้ sell เก็บไว้ในตัวแปร profit S นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับทุกครั้งหลังจากปิดออเดอร์แบบรวบไม้นะครับ เราจะต้องทำการ reset ตัวแปรใช่ไหมครับ ผมจะแนะนำให้ผู้เรียนมาทำในหน้า on trade นะครับ ในหน้า on trade จะมีบล็อกสำเร็จรูปนะครับ ที่เรียกว่า trade close นะครับนำบล็อก trade close filter by type เลือกทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ close buy เลือกเป็น no matter how close how เลือกเป็น no matter how นะครับ หมายความว่าจะปิดออเดอร์แบบไหนก็ได้นะครับ ไม่สนใจ ถ้ามีการปิดออเดอร์แล้วนะครับนำบล็อก modify variable มา 2 บล็อกนะครับ บล็อกที่ 1 นะครับ reset ค่าตัวแปร เขา B เขา S profit B profit S ให้มีค่าเท่ากับ 0 บล็อกที่ 2 นะครับกำหนดให้โหมด follow trend โหมด reverse trend มีค่าเท่ากับ 0 follow trend และ reverse trend ให้มีค่าเป็น off นะครับ มีค่าเป็น off นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องการแสดงค่าบนชาร์ตใช่ไหม อยากแสดงค่าอะไรบนชาร์ตบ้างนะครับนำบล็อก pass มาเชื่อมต่อกับคอมเมนต์นะครับ ในบล็อกคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะโชว์ EA name มุมบนขวามือ right upper เห็นไหมครับ โชว์ balance จาก account balance ทศนิยม 2 ตำแหน่ง โชว์ equity จาก account equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ โชว์ count buy จำนวนการเปิดไม้ buy จากตัวแปร count B โชว์ count sell นะครับจำนวนการเปิดไม้ sell จากตัวแปร count S โชว์ profit buy กำไรจากการเปิดไม้ buy จากตัวแปร profit B นะครับ โชว์กำไรจากการเปิดไม้ sell นะครับ profit sell จากตัวแปร profit S นะครับ และโหมด follow trend ให้แสดงข้อความ on หรือ off ขึ้นอยู่กับตัวแปร follow trend นะครับ โหมด reverse trend ให้แสดงค่า on หรือ off ขึ้นอยู่กับตัวแปร reverse trend เห็นไหมครับ และผมก็จะมีการใช้คำสั่ง normalize double มาปรับค่าตัวเลขให้สวยงามด้วยนะครับ ผู้เรียนลองไปศึกษาดูนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ถ้าตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาคุณใช้เมาส์นะครับ แล้วคุณไปคลิกนะครับ ต้องระวังนะครับ ค่าในวงเล็บต้องมีค่าเป็น0นะครับ ในหน้า on init นะครับ เราก็จะ modify chart property นะครับ chart mode เป็น candlestick show period separator เป็น no นะครับ show grid เป็น no นะครับ modify chart color blue candle เป็นสีเขียว bear candle เป็นสีแดงนะครับ ถ้าผู้เรียนชอบแบบอื่นก็ตั้งค่าให้แตกต่างกันได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว export ไฟล์ออกไปนะครับ เป็นตัวอย่างที่ 67.mq4 นะครับ เดี๋ยวเรามา backtest ด้วยกันนะครับ จากรูปนะครับเป็นการ backtest นะครับตัวอย่างที่ 67 นะครับ Advanced Trading Robot Number 10 นะครับ เห็นไหมครับว่า EA Name จะโชว์มุมบนขวามือนะครับ โชว์ Balance จาก Account Balance นะครับ โชว์ Equity จาก Account Equity นะครับ โชว์ Count Buy โชว์ Count Sell นะครับจำนวนการเปิดไม้ Buy จำนวนการเปิดไม้ Sell โชว์ Profit Buy โชว์ Profit Sell นะครับกำไรจากการเปิดไม้ Buy กำไรจากการเปิดไม้ Sell นะครับ ผมใช้อะไรครับคำสั่ง normalize double ใช่ไหมครับทำให้ตัวเลขสวยเห็นไหมครับ เป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับ และโหมด follow trend โหมด reverse trend นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ off นะครับ หลังจากมีการเปิดไม้ไปแล้วนะครับ โหมดไหนทำการเปิดไม้ โหมดนั้นก็จะเปลี่ยนสถานะเป็น on นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลามันเปิดไม้นะครับ มันจะอาศัยหลักการตามที่เรากำหนดในเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ จากรูปนะครับมีแท่งเทียนขาลงเห็นไหมครับ3แท่งเทียน ID 3 ID 2 ID 1นะครับและ ราคาปิดของ Candle ID 1นะครับอยู่เหนือเส้น Middle Line ของ BollingerBand ใช่ไหมครับมันก็จะเปิดไม้ sell ทันทีนะครับและเมื่อเปิดไม้ sell ไปแล้วนะครับราคาไหลลงต่อนะครับโหมด Follow Trend ก็จะทำงานนะครับ และจะมีการปิดออเดอร์แบบรวบไม้เมื่อราคากลับตัวมาชน Trailing Stop นะครับ นี่คือหลักการนะครับของการทำงาน EA ตัวนี้ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้ามีแท่งเทียนขาขึ้น 3 แท่งเทียนนะครับ และราคาปิดของ Candle ID 1 นะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น Middle Line ของ BollingerBand ก็จะทำการเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ และถ้าผู้เรียนอยากให้ EA ตัวนี้ออกไม้บ่อยขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับค่าพารามิเตอร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Time Frame นะครับ ในที่นี้เราใช้ทดสอบที่ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ หรือการเปลี่ยนค่า Minimum Body Size ของแท่งเทียนก็ได้นะครับ ให้ลดลงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบย้อนหลัง 5 ปีเลยนะครับ ผลการทดสอบนะครับ Backtest ย้อนหลัง 5 ปีนะครับ กับคู่ค่าเงิน EUR USD นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมง ทุนที่ใช้ในการทดสอบ 2,000 US ดอลลาร์นะครับ กำไรที่ได้คือ 1,475 นะครับ Max DD อยู่ที่ 31% นะครับ Relative DD อยู่ที่ 31% นะครับ ถือว่า DD ไม่สูงนะครับจำนวนของการออกไม้นะครับ 433 ออเดอร์นะครับผม กราฟค่อนข้างนิ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ EA ตัวนี้นะครับ พารามิเตอร์ที่ใช้นะครับ ยังไม่ใช่พารามิเตอร์ที่ดีที่สุดหรือเหมาะสมที่สุดนะครับ เป็นเพียงแค่ Guideline เริ่มต้นให้ผู้เรียนได้มีแนวทางนำไป ปรับ ต่อยอดนะครับ ปรับปรุงและต่อยอดนะครับ ในที่นี้นะครับล็อตเริ่มต้นคือ 0.1 ใช่ไหมครับ Minimum Body Pip ของแท่งเทียนขาขึ้น แท่งเทียนขาลงนะครับ ถ้าผู้เรียนอยากให้มันออกไม้ถี่ขึ้น อาจจะปรับ Minimum Body Pip ให้ต่ำขึ้นก็ได้นะครับ Grid Distance นะครับ 15 pip นะครับ ถ้าผู้เรียนต้องการให้ระบบดีขึ้นนะครับ แนะนำให้มีการสร้างความแตกต่างระหว่าง Grid Distance ฝั่ง Follow Trend กับ Grid Distance ฝั่ง Reverse Trend นะครับ Grid Distance ฝั่ง Follow Trend นะครับ อาจจะใช้ค่าที่น้อยๆได้นะครับ แต่ Grid Distance ฝั่ง แก้ไม้นะครับ หรือฝั่ง Reverse Trend จะต้องมีค่ามากกว่านะครับ ต่อมานะครับในการแก้ไม้นะครับ ถ้าต้องการให้กราฟเรียบมากขึ้นนะครับ การแก้ไม้นะครับ การปิดไม้แก้แบบรวบไม้นะครับ เราอย่าไปหวังกำไรมากนะครับ close pip นะครับใน check profit unrealized เนี่ยนะครับ อาจจะใส่แค่ 3 pip 5 pip ก็พอนะครับ ให้สามารถแก้ไม้ได้เร็วที่สุดนะครับ ให้ equity กับ balance กลับมาสู่ค่าที่สมดุลนั่นเองนะครับผม Trailing stop ก็มีผลเกี่ยวกับกำไรนะครับ Trailing step เช่นเดียวกันนะครับ Lot plus นะครับ ถ้าผู้เรียนคิดว่า อยากให้มีการแก้ไม้กลับมาเร็ว ยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถใส่ค่า lot plus ลงไปได้นะครับ ดังนั้นก็ฝากผู้เรียนด้วยนะครับ ลองไปปรับปรุงนะครับ ต่อยอด EA ตัวนี้ดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาพูดคุยกันนะครับสำหรับผู้เรียนคนไหนนะครับ หรือใครที่สนใจจะลง CourseOnline นะครับ เรียน CourseOnline ฟรีๆกับผมนะครับ มาเรียนรู้การสร้าง EA นะครับ การแก้ไม้นะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย แจ้งผลการสมัครมาให้ผมที่ Line Official Account นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆ เหล่านี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ